สิบแปด ปีที่ซ่อนความลับใต้จีวร พระสงฆ์ต้องแบกรับสิ่งที่ไม่มีใครรู้แต่คืนหนึ่ง ความจริงก็โผล่ออกมาและเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาพระรูปนั้นมักนิ่งเงียบส่งรอยยิ้มอ่อนๆและหลีกเลี่ยงคำตอบสายตาของเขาสื่อถึงความเจ็บปวดที่เก็บงำอยู่ภายในแต่ไม่มีใครกล้าถามต่อเพราะทุกคนรู้สึกถึงความหนักอึ้งในบรรยากาศรอบตัว วันหนึ่งหลังพิธีเช้าพระสงฆ์เดินออกไปยังสวนหลังวัดเดินไปตามทางดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งสายลมพัดเบาๆพัดพาความทรงจำเก่าๆกลับมาอีกครั้งเขาเริ่มย้อนคิดถึงน้องชายวินาทีที่เขาต้องตัดสินใจซ่อนศพความรู้สึกผิดและความรักผสมกันจนแทบทนไม่ไหว ความเงียบในวัดเหมือนจะสนับสนุนความทุกข์นั้นพระสงฆ์นั่งลงใต้ต้นโพใหญ่ปล่อยให้ความคิดพัดผ่านเหมือนสายลมเขารู้ว่าตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมาความลับนี้ได้กำหนดชีวิตเขาไปทั้งหมดไม่ใช่แค่ความเศร้าแต่ยังเป็นบทเรียนเรื่องความผิดพลาดความสูญเสียและการต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองพระสงฆ์หลับตาลงอีกครั้งความทรงจำปีแล้วปีเล่าก็พัดเข้ามาเหมือนฝนในฤดูมรสุมภาพน้องชายวัยเยาว์ที่เคยหัวเราะวิ่งเล่นอยู่ในวัดยังคงชัดเจนในใจเขาเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เขานึกถึงเสียงเรียกชื่อเขาด้วยความไว้ใจและความบริสุทธิ์ของเด็กคนนั้นทำให้หัวใจพระสงฆ์เจ็บปวดอย่างไม่อาจทุเลาแต่เวลานั้นพระสงฆ์ไม่มีใครให้ปรึกษาความกลัวและความสับสนกัดกินจิตใจเขาต้องตัดสินใจเพียงลำพังใต้จีวรของเขากลายเป็นที่ซ่อนศพน้องชายความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นทันทีและความรักที่ยังคงอยู่ทำให้เขายังอยู่ในวัดอย่างสงบเงียบแม้คนอื่นเห็นว่าเขาเป็นพระสงฆ์ผู้เมตตาวันแล้ววันเล่าพระสงฆ์ทำหน้าที่เหมือนเดิมรับศีลสวดมนต์ดูแลวัดแต่ภายในหัวใจกลับเต็มไปด้วยคำถามว่าความลับนี้จะคงอยู่ได้อีกนานแค่ไหนและเมื่อใดเขาจะสามารถปลดปล่อยความทุกข์นั้นออกไปได้คืนหนึ่งที่วัดเงามืดของเดือนส่องลงมาที่ลานวัดพระสงฆ์เดินไปยังศาลาเก่ามือของเขาสัมผัสกับไม้เย็นๆความทรงจำของน้องชายทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้านความรักและความผิดสลับกันอย่างรุนแรงเขาเริ่มสงสัยว่าการซ่อนศพไว้ใต้จีวรนั้นเป็นการปกป้องหรือทำร้ายตัวเองกันแน่เสียงลมพัดใบไม้ไหวพระสงฆ์นั่งลงบนเสื่อไม้เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะความคิดของเขากลายเป็นเรื่องเล่าในใจมีทั้งความเศร้าการสูญเสียและความสำนึกผิดที่ติดตามเขามาตลอด สิบแปด ปีพระสงฆ์นั่งเงียบใต้แสงจันทร์มองไปที่เงาตัวเองสะท้อนบนพื้นศาลาเสียงหัวใจเต้นรัวเหมือนบอกว่าความลับที่ซ่อนมานาน สิบแปด ปีกำลังใกล้ถึงจุดแตกหักทุกครั้งที่เขานึกถึงน้องชายภาพวันนั้นก็กลับมาซ้ำๆการตัดสินใจซ่อนศพเป็นเพียงทางออกเดียวในเวลานั้นแต่เวลาผ่านไปก็กลายเป็นภาระหนักอึ้งที่เขาต้องแบกรับเพียงลำพังวันหนึ่งมีเสียงเคาะประตูศาลาดังขึ้นพระสงฆ์สะดุ้งเขาลืมตาขึ้นเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ผู้มาเยือนถือเอกสารและสายตาจริงจังผมมาเพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ สิบแปด ปีก่อนชายหนุ่มพูดพระสงฆ์รู้ทันทีว่าความลับของเขาเริ่มถูกเปิดเผยหัวใจเขาเต้นแรงความกลัวและความรู้สึกผิดพุ่งเข้ามาในสมองพระสงฆ์ลุกขึ้นโซลีชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้และเอ่ยต่อน้องชายของผมผมเชื่อว่าคุณรู้บางอย่างพระสงฆ์นิ่งเงียบความทรงจำทั้งหมดปีติขึ้นมาเป็นภาพชัดเจนน้องชายของเขายังคงรอยยิ้มในความทรงจำของเขาแต่เวลานี้เขารู้ว่าความเงียบไม่สามารถอยู่ต่อไปได้อีก สิบแปด ปีความรักความสำนึกผิดและความเสียใจรวมกันเป็นพลังเขาเอ่ยเสียงเบาๆผม ผมซ่อนศพน้องชายของผมไว้ใต้จีวร ชายหนุ่มนิ่งไปความเงียบห้อมล้อมศาลาพระสงฆ์หลับตาลงน้ำตาไหลรินความทุกข์ที่เก็บไว้ตลอด สิบแปด ปีถูกปลดปล่อยออกมาในที่สุดเขาได้พูดความจริงและเผชิญหน้ากับอดีต แม้ความจริงจะเจ็บปวดแต่พระสงฆ์รู้สึกโล่งใจครั้งแรกในชีวิตเขาเริ่มเข้าใจว่าการเผชิญหน้ากับความผิดพลาดความสูญเสียและความเศร้านั้นเป็นทางเดียวที่จะเยียวยาจิตใจและให้น้องชายของเขาได้พักผ่อนอย่างสงบจากวันนั้นพระสงฆ์ยังคงทำหน้าที่ของตนต่อไปแต่ครั้งนี้ไม่ได้ซ่อนความทุกข์อีกต่อไปทุกการสวดมนต์ทุกการช่วยเหลือคนในวัดเป็นวิธีที่เขาใช้เยียวยาใจตนเองและรำลึกถึงน้องชายด้วยความรักและความสำนึกผิดที่บริส ChatGPT เซเวลาผ่านไปพระสงฆ์ยังคงใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเงียบสงบที่ต่างออกไปเขาไม่พยายามซ่อนความรู้สึกอีกต่อไปทุกครั้งที่ทำพิธีสวดมนต์เขาจะสวดอุทิศให้น้องชายด้วยความรักและความเสียใจน้ำตาที่ไหลลงมานั้นไม่ใช่เพียงความเศร้าแต่เป็นความปลดปล่อย ในหมู่บ้านข่าวเรื่องความจริงที่พระสงฆ์เปิดเผยเริ่มแพร่สะพัดแม้แรกๆหลายคนตกใจและสงสัยแต่เมื่อเห็นความจริงใจและความเสียสละของพระรูปนั้นผู้คนเริ่มเข้าใจและให้ความเคารพอย่างแท้จริงพระสงฆ์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำนึกผิดความรักในครอบครัวและความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์คืนหนึ่งพระสงฆ์นั่งใต้ต้นโพใหญ่ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาใจเขาเงียบสงบเหมือนสายน้ำไหลผ่านเขานึกถึงน้องชายอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเศร้าแต่เป็นรอยยิ้มที่สวยงามและความทรงจำที่อบอุ่นภาพวันเก่าๆที่เคยทำให้เขาทุกข์ใจกลับกลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้เขาดำเนินชีวิตต่อไป เวลาผ่านไปอีกหลายปีพระสงฆ์กลายเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่คนในหมู่บ้านผู้คนมาปรึกษาเรื่องทุกความสูญเสียและความผิดพลาดพระสงฆ์สอนให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความจริงไม่ปกปิดความผิดพลาดและให้อภัยตัวเองเช่นเดียวกับที่เขาได้ให้อภัยตัวเอง ท้ายที่สุดความลับใต้จีวร สิบแปด ปีไม่ได้ทำให้เขาทรุดลงอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่ทำให้พระสงฆ์ได้เรียนรู้คุณค่าของความรักความสำนึกผิดและความเมตตาน้ำตาที่เคยไหลในความเจ็บปวดกลายเป็นน้ำตาของการปลดปล่อยและความสงบในจิตใจ พระสงฆ์ยืนขึ้นเดินไปยังศาลามองไปยังภาพของน้องชายที่เขาจินตนาการไว้ด้วยรอยยิ้มเขาพูดกับตัวเองเบาๆว่าสุดท้ายแล้วเราต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและปล่อยใจให้สงบความเงียบที่เคยหนักอึ้งกลายเป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจและเรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีก็สิ้นสุดลงด้วยบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดความจริงความสำนึกผิดและการให้อภัย ChatGPT เซหลังจากความจริงถูกเปิดเผยพระสงฆ์ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นเขาเดินไปตามทางดินในวัดในยามเช้าแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านใบไม้ลงมากระทบใบหน้าทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยเขายังคงรำลึกถึงน้องชายแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความทุกข์ใจแต่เป็นความคิดถึงที่ผสมกับความสงบพระสงฆ์เริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวของตัวเองเก็บบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับน้องชายวันเวลาที่เคยหัวเราะด้วยกันความรักที่เคยแบ่งปันความเสียใจและความกลัวที่เคยมีการเขียนทำให้ใจของเขาเบาขึ้นทุกตัวอักษรเป็นเหมือนการปลดปล่อยที่แท้จริง ในหมู่บ้านคนเริ่มมาหาพระสงฆ์เพื่อรับคำปรึกษาพวกเขาเล่าเรื่องทุกเรื่องผิดหวังและความสูญเสียพระสงฆ์ฟังอย่างตั้งใจคำสอนและรอยยิ้มของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกสงบและมีกำลังใจความเศร้าในอดีตของเขากลายเป็นแสงสว่างนำทางให้คนอื่นค่ำคืนหนึ่งพระสงฆ์นั่งใต้ต้นโพใหญ่น้ำค้างเย็นชุ่มใบไม้เขาเงยหน้ามองดวงดาวที่ส่องสว่างในท้องฟ้าใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจว่าชีวิตคือการเรียนรู้การเผชิญหน้ากับความจริงและความสูญเสียเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถเลือกที่จะอยู่กับมันด้วยความรักและเมตตา น้ำตาที่เคยไหลด้วยความเศร้าในอดีตกลายเป็นน้ำตาของความสงบความรักและการให้อภัยพระสงฆ์ยิ้มอ่อนๆกับตัวเองเขารู้แล้วว่า สิบแปด ปีที่ผ่านมาแม้เต็มไปด้วยความลับและความทุกข์แต่ก็สอนให้เขาเติบโตเป็นผู้ให้อภัยและเป็นคนที่มีหัวใจเข้มแข็งและแม้ความเงียบใต้จีวรจะเคยหนักอึ้งตอนนี้มันเต็มไปด้วยความสงบและความรักพระสงฆ์ยืนขึ้นเดินไปยังศาลามองไปยังที่ที่น้องชายของเขาเคยเล่นเด็กคนนั้นอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปพร้อมกับบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งที่สุดว่าความจริงความสำนึกผิดและความเมตตาสามารถเยียวยาใจมนุษย์ได้ทุกเวลาเมื่อพระสงฆ์เงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนดวงดาวสะท้อนแสงจางๆลงบนลานวัดความรู้สึกในใจเขาเต็มไปด้วยความสงบหลังจาก สิบแปด ปีที่ต้องแบกรับความลับและความทุกข์พระสงฆ์ได้เรียนรู้แล้วว่าความจริงเป็นสิ่งที่ปลดปล่อย ไม่ใช่สิ่งที่จะทำลาย เขานั่งลงบนพื้นศาลาปล่อยให้อากาศเย็นชุ่มเข้ามาปะทะใบหน้านึกถึงรอยยิ้มของน้องชายในวัยเยาว์ภาพเหล่านั้นกลับมาในใจอย่างชัดเจนและอบอุ่นกว่าที่เคยพระสงฆ์รู้สึกถึงความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยความตายหรือความผิดพลาดแต่เป็นความรักที่ยังคงอยู่และคงอยู่ตลอดไป เมื่อรุ่งเช้าพระสงฆ์เริ่มเดินไปตามสวนวัดรดน้ำต้นไม้ดูแลสัตว์และช่วยเหลือผู้คนที่มาหาเขาทุกการกระทำเต็มไปด้วยความตั้งใจและเมตตาเขารู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีตหรือความลับแต่ด้วยวิธีที่เราตอบสนองต่อความจริงและความสูญเสียหลายปีต่อมาวัดแห่งนี้กลายเป็นที่พึ่งพิงของชาวบ้านและผู้ที่มีความทุกข์พระสงฆ์ได้ใช้ประสบการณ์และบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่าของเขามาช่วยเหลือผู้อื่นผู้คนที่เคยได้ยินเรื่องราวของเขาต่างมองเห็นความเข้มแข็งความสำนึกผิดและความรักที่แท้จริงที่ไม่เคยจาง ในค่ำคืนหนึ่งพระสงฆ์ยืนใต้ต้นโพอีกครั้งมองดวงจันทร์และท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเขาพูดกับตัวเองเบาๆว่าสุดท้ายความจริงและความสำนึกผิดไม่ได้ทำให้เราตกต่ำแต่สอนให้เราเติบโตและให้อภัยตัวเองน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเศร้าในอดีตกลายเป็นน้ำตาของความสงบความรักและความเมตตาทุกครั้งที่พระสงฆ์สวดมนต์ทุกครั้งที่เขาช่วยเหลือผู้อื่นทุกครั้งที่เขายิ้มให้กับความทรงจำของน้องชายล้วนเป็นการเยียวยาจิตใจและเชื่อมโยงชีวิตของเขากับความรักอันไม่มีวันสิ้นสุดเรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีจบลงด้วยความสงบพระสงฆ์ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดของชีวิตความจริงความสำนึกผิดความรักและการให้อภัยสามารถนำพาใจมนุษย์ไปสู่ความสงบและความสุขที่แอเซ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดพระสงฆ์เริ่มใช้ชีวิตในวัดด้วยความสงบและความตั้งใจที่แตกต่างออกไปทุกการทำพิธีทุกคำสวดมนต์ไม่ได้เป็นเพียงหน้าที่แต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งต่อชีวิตและความทรงจำของน้องชายเขาปล่อยให้ความรักและความสำนึกผิดเป็นแรงผลักดันให้ทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นวันเวลาผ่านไปพระสงฆ์ได้เห็นเด็กๆวิ่งเล่นในลานวัดเสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้หัวใจเขาอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความสุขความทรงจำเกี่ยวกับน้องชายที่เคยเศร้ากลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาสอนผู้คนให้เห็นคุณค่าของชีวิตความรักในครอบครัวและความสำคัญของการเผชิญหน้ากับความจริงในทุกค่ำคืนพระสงฆ์จะนั่งใต้ต้นโพใหญ่ใต้แสงจันทร์สาดส่องลงมาน้ำค้างเย็นชุ่มใบไม้เขาหลับตาและนึกถึงน้องชายอีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความรักและความสงบแทนที่จะเป็นความเศร้าหรือความผิดพระสงฆ์รู้สึกว่าความรักนั้นไม่สูญหายและความทรงจำของน้องชายจะอยู่กับเขาตลอดไป เขายิ้มเบาๆกับตัวเองรู้สึกว่าหัวใจที่เคยถูกความลับและความทุกข์หนักอึ้งครอบงำถูกปลดปล่อยออกมาอย่างแท้จริงน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเจ็บปวดกลายเป็นน้ำตาของความสงบความรักและความเมตตาพระสงฆ์ยืนขึ้นเดินไปรอบวัดมองไปที่ภาพความทรงจำของน้องชายในจินตนาการของเขาและพูดกับตัวเองเบาๆว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือบทเรียนทุกความเศร้าทุกความผิดพลาดคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตเรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีจบลงอย่างสงบและมีความหมายพระสงฆ์เรียนรู้แล้วว่าความจริงความสำนึกผิดความรักและการให้อภัยเป็นกุญแจที่นำพาใจมนุษย์ไปสู่ความสงบความสุขและความสง่างามของชีวิตแม้ความสูญเสียจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เหลืออยู่คือบทเรียนและความรักที่ไม่เสื่อมคลายพระสงฆ์นั่งลงอีกครั้งใต้แสงจันทร์น้ำตาไหลเบาๆแต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความสงบและความเข้าใจเขารู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความลับหรืออดีตแต่ถูกกำหนดด้วยความรักการให้อภัยและการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญ ChatGPT เซพระสงฆ์ลุกขึ้นเดินไปตามทางเดินเล็กๆของวัดใบไม้กรอบแห้งใต้เท้าเปล่าของเขาส่งเสียงกรอบแกรบเป็นจังหวะสายลมพัดผ่านทำให้ใบไม้ไหวและแสงจันทร์สะท้อนเป็นเงาราวกับชีวิตของน้องชายยังคงอยู่รอบตัวเขาพระสงฆ์รู้สึกถึงความเชื่อมโยงนั้นความรักและความทรงจำไม่เคยสูญหายไปไหนในวันรุ่งขึ้นเขาช่วยเด็กๆที่มาวัดทำความสะอาดศาลาสอนพวกเขาเกี่ยวกับความเมตตาและความรักต่อครอบครัวพระสงฆ์ใช้ทุกโอกาสสอนให้คนเห็นคุณค่าของชีวิตการให้อภัยและการเรียนรู้จากความผิดพลาดแม้ว่าความสูญเสียจะเกิดขึ้นแต่ความรักยังคงอยู่และสามารถนำทางจิตใจให้สงบค่ำคืนหนึ่งหลังพิธีสวดมนต์พระสงฆ์นั่งใต้ต้นโพใหญ่จ้องไปที่ดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับเขารู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาความลับความเศร้าความผิดพลาดล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเติบโตน้ำตาที่ไหลครั้งนี้ไม่ใช่ความเจ็บปวดแต่เป็นน้ำตาของความสงบความรักและการปลดปล่อยพระสงฆ์หายใจเข้าลึกๆปล่อยให้ความสงบซึมเข้าสู่หัวใจเขารู้แล้วว่า สิบแปด ปีของความเงียบใต้จีวรแม้เต็มไปด้วยความทุกข์และความผิดพลาดแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเข้าใจชีวิตมากที่สุดเขาได้เรียนรู้ว่าความจริงและการเผชิญหน้ากับความจริงคือหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยจิตใจ วันเวลาผ่านไปพระสงฆ์กลายเป็นที่พึ่งพิงของคนในหมู่บ้านทั้งคนที่มีทุกความสูญเสียหรือความผิดพลาดพวกเขามาหาเขาเพื่อเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและเรียนรู้จากความผิดพลาดพระสงฆ์ตอบคำถามด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและความเข้าใจลึกซึ้งในที่สุดพระสงฆ์ได้พบกับความสงบแท้จริงน้ำตาที่เคยไหลเพราะความเศร้าเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแห่งความสงบทุกครั้งที่เขานึกถึงน้องชายความรักและความทรงจำจะยังคงอยู่เหมือนเดิมและบทเรียนชีวิตที่ได้เรียนรู้จากความสูญเสียจะถูกสืบทอดผ่านคำสอนและการกระทำของเขาต่อผู้คนรอบตัวใต้แสงจันทร์พระสงฆ์ยืนขึ้นหันไปมองศาลาวัดที่เงียบสงบเขาพูดกับตัวเองเบาๆว่าสุดท้ายความจริงความรักและการให้อภัยทำให้หัวใจเราเข้มแข็งและสงบแม้ความสูญเสียจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความรักที่ไม่สิ้นสุดและเรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีก็จบลงด้วยความสงบความรักและบทเรียนล้ำค่าที่พระสงฆ์จะแชท จี พี ที เซพระสงฆ์นั่งเงียบอยู่ใต้ต้นโพยามเช้าแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านกิ่งไม้ลงมาที่ใบหน้าใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจน้ำตาที่เคยไหลเพราะความเศร้าและความผิดพลาดถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและความรักที่บริสุทธิ์เขานึกถึงน้องชายวัยเยาว์อีกครั้งภาพความทรงจำของเด็กคนนั้นไม่ทำให้เขาเจ็บปวดอีกต่อไปแต่กลับเป็นแรงบันดาลใจให้เขาใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและความรักต่อผู้คนรอบตัวทุกการสอนทุกการช่วยเหลือทั้งหมดเต็มไปด้วยความตั้งใจและบทเรียนจากอดีตพระสงฆ์เดินไปตามลานวัดเห็นเด็กๆวิ่งเล่นและหัวเราะอย่างมีความสุขเขายิ้มเบาๆรู้สึกว่าแม้ความสูญเสียจะเกิดขึ้นแต่ความรักและความทรงจำยังคงอยู่ไม่สูญหายไปไหนทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือและเยียวยาผู้อื่นให้ได้เหมือนกับที่เขาเยียวยาจิตใจตัวเองค่ำคืนหนึ่งพระสงฆ์กลับไปนั่งใต้ต้นโพอีกครั้งดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้าเหมือนสะท้อนความรักและความทรงจำเขาพูดกับตัวเองเบาๆว่าความจริงและความสำนึกผิดไม่ใช่สิ่งที่จะทำลายเราแต่เป็นสิ่งที่จะสอนให้เราเข้มแข็งและรักตัวเองมากขึ้นน้ำตาที่ไหลออกมาครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบและความเข้าใจทุกครั้งที่พระสงฆ์สวดมนต์เขารำลึกถึงน้องชายด้วยความรักความทรงจำเหล่านั้นกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาสอนคนอื่นเกี่ยวกับความเมตตาการให้อภัยและการยอมรับความจริงของชีวิตวันเวลาผ่านไปพระสงฆ์กลายเป็นที่พึ่งพิงของผู้คนในหมู่บ้านผู้คนต่างมาขอคำปรึกษาไม่ใช่เพียงเรื่องทุกส่วนตัวแต่เป็นเรื่องการเรียนรู้ชีวิตการให้อภัยตัวเองและการปล่อยวางความเศร้าที่สะสมมานานพระสงฆ์ตอบทุกคำถามด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและความเข้าใจลึกซึ้งในที่สุดพระสงฆ์ได้พบกับความสงบแท้จริงเขารู้แล้วว่าความลับใต้จีวร สิบแปด ปีแม้เต็มไปด้วยความทุกข์และความผิดพลาดแต่ก็ทำให้เขาเติบโตเป็นคนที่เข้มแข็งมีหัวใจเมตตาและสามารถให้อภัยตัวเองได้น้ำตาที่เคยไหลด้วยความเจ็บปวดกลายเป็นน้ำตาของความสงบความรักและความเข้าใจพระสงฆ์ยืนขึ้นเดินไปรอบวัดมองไปยังศาลาที่เงียบสงบเขาพูดกับตัวเองเบาๆว่าทุกความสูญเสียทุกความผิดพลาดทุกความเศร้าคือบทเรียนชีวิตสิ่งสำคัญคือเราจะเรียนรู้จากมันและเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก และใต้แสงจันทร์เรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีก็สิ้นสุดลงด้วยความสงบความรักและบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่าที่พระสงฆ์จะเก็บไว้ตลอดชีวิตเก็บไว้ในใจตลอดชีวิตหลังจากค่ำคืนที่พระสงฆ์เผชิญหน้ากับความจริงและปลดปล่อยความทุกข์ภายในใจแล้วชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเขาไม่เพียงแต่เป็นผู้รักษาศาสนสถานแต่ยังกลายเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ทุกข์ใจความรักและความทรงจำของน้องชายที่เคยซ่อนอยู่ใต้จีวรกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเมตตา เช้าวันหนึ่งเด็กๆจากหมู่บ้านวิ่งมาหาเขาที่ศาลาใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอยากรู้อยากเห็นพระสงฆ์นั่งลงสอนพวกเขาเกี่ยวกับความเมตตาการให้อภัยและการเรียนรู้จากความผิดพลาดเด็กๆฟังด้วยความสนใจรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่พระสงฆ์มอบให้ในยามบ่ายพระสงฆ์ออกไปเดินตามสวนหลังวัดสายลมพัดเย็นๆใบไม้ไหวเป็นจังหวะเหมือนส่งข้อความบางอย่างถึงเขาเขานึกถึงน้องชายอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเศร้าหรือความรู้สึกผิดแต่เป็นรอยยิ้มและความทรงจำที่อบอุ่นน้ำตาที่ไหลออกมาครั้งนี้เป็นน้ำตาของความสงบและความรักที่ไม่มีวันสูญหายพระสงฆ์นั่งลงใต้ต้นโพใหญ่มองดวงดาวบนท้องฟ้าเขารู้สึกว่าแม้ความสูญเสียและความผิดพลาดจะเกิดขึ้นแต่สิ่งเหล่านั้นสอนให้เขาเข้าใจชีวิตและรู้จักการให้อภัยความรักความทรงจำและบทเรียนชีวิตกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของเขา ค่ำคืนหนึ่งหลังจากพิธีสวดมนต์พระสงฆ์ยืนเงียบอยู่กลางลานวัดมองไปยังศาลาและที่ที่น้องชายเคยเล่นเขาพูดกับตัวเองเบาๆว่าทุกความเศร้าทุกความผิดพลาดทุกความสูญเสียคือบทเรียนชีวิตสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยและใช้ความรักนำทางหัวใจและในที่สุดความลับใต้จีวร สิบแปด ปีก็สิ้นสุดลงด้วยความสงบน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเจ็บปวดกลายเป็นน้ำตาแห่งความสงบความรักและการให้อภัยพระสงฆ์ได้เรียนรู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีตหรือความลับแต่ถูกกำหนดด้วยความรักการให้อภัยและการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญ ใต้แสงจันทร์เรื่องราวของพระสงฆ์และน้องชายจบลงด้วยบทเรียนล้ำค่าที่เขาจะเก็บไว้ตลอดชีวิตความรักและความทรงจำของน้องชายยังคงอยู่เป็นแรงผลักดันให้พระสงฆ์สอนและช่วยเหลือผู้คนต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบและความเมตตา หลังจากค่ำคืนที่พระสงฆ์เผชิญหน้ากับความจริงชีวิตของเขาก็เริ่มนิ่งสงบขึ้นแต่ความสงบนี้ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจความรักและความสำนึกผิดที่ถูกปลดปล่อยออกมาพระสงฆ์เริ่มใช้เวลาเดินรอบวัดทุกเช้ามองต้นไม้ใบไม้และสัตว์ที่อยู่รอบตัวเขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับธรรมชาติและชีวิตทุกสิ่งการเดินเหล่านี้ไม่ใช่เพียงกิจวัตรแต่เป็นการเยียวยาจิตใจและรำลึกถึงน้องชายด้วยความรักในช่วงบ่ายพระสงฆ์มักนั่งสอนเด็กๆในหมู่บ้านเกี่ยวกับความเมตตาการให้อภัยและความรักในครอบครัวเด็กๆฟังด้วยความตั้งใจและตื่นเต้นรู้สึกถึงความอบอุ่นและแรงบันดาลใจจากคำสอนของพระสงฆ์พวกเขาเรียนรู้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยบทเรียนและความผิดพลาดไม่ได้ทำให้ใครอับจนแต่สามารถสอนให้เติบโตและเป็นคนดีค่ำคืนหนึ่งพระสงฆ์กลับไปนั่งใต้ต้นโพอีกครั้งดวงดาวส่องแสงระยิบระยับความเงียบสงัดของวัดเต็มไปด้วยพลังความรักและความทรงจำเขานึกถึงน้องชายอีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความสงบและความรักน้ำตาที่ไหลออกมาครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อยไม่ใช่ความเศร้าอีกต่อไป พระสงฆ์พูดเบาๆกับตัวเองว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ล้วนเป็นบทเรียนทุกความสูญเสียคือโอกาสให้เราเรียนรู้ที่จะให้อภัยและรักชีวิตมากขึ้น วันเวลาผ่านไปพระสงฆ์กลายเป็นผู้นำทางจิตใจให้กับผู้คนในหมู่บ้านผู้คนมาหาเขาเพื่อรับคำปรึกษาเรื่องทุกความผิดหวังและความสูญเสียพระสงฆ์ตอบทุกคำถามด้วยความเมตตาและความเข้าใจลึกซึ้งเรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีกลายเป็นบทเรียนที่เขาสืบทอดต่อให้คนอื่นและในที่สุดพระสงฆ์ได้พบกับความสงบที่แท้จริงน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเจ็บปวดกลายเป็นน้ำตาแห่งความรักความเข้าใจและการให้อภัยพระสงฆ์ยืนขึ้นเดินไปรอบวัดมองศาลาที่เงียบสงบและพูดกับตัวเองเบาๆว่าความรักความจริงและการให้อภัยคือสิ่งที่จะทำให้ใจสงบและเข้มแข็งแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสูญเสียใต้แสงจันทร์เรื่องราวของพระสงฆ์และน้องชายสิ้นสุดลงด้วยความสงบความรักและบทเรียนล้ำค่าที่พระสงฆ์จะเก็บไว้ตลอดชีวิตน้ำตาความเศร้าความผิดพลาดและความสูญเสียทั้งหมดได้เปลี่ยนเป็นความเข้มแข็งความเมตตาและความสงบในหัวใจของเขาอย่างแท้จริง ChatGPT พระสงฆ์นั่งลงใต้ต้นโพใหญ่ในค่ำคืนนั้นลมเย็นพัดผ่านใบไม้เสียงนกร้องไกลๆทำให้ความเงียบของวัดเต็มไปด้วยความอบอุ่นและชีวิตเขามองดวงดาวบนฟ้าอย่างใจสงบน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเศร้าไหลออกมาอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความเข้าใจและความรักที่บริสุทธิ์เขานึกถึงน้องชายที่เคยหัวเราะเล่นในลานวัดภาพเหล่านั้นไม่ทำให้เขาเจ็บปวดอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาสอนคนอื่นเกี่ยวกับความรักความเมตตาและการให้อภัยพระสงฆ์รู้แล้วว่าความสูญเสียไม่ได้ทำให้ชีวิตจบลงแต่สามารถสอนให้เรามีหัวใจเข้มแข็งและเต็มไปด้วยความรักวันต่อมาพระสงฆ์เดินไปตามสวนหลังวัดใบไม้สีทองปลิวไสวตามสายลมเขาเก็บใบไม้ที่ร่วงลงบนทางเดินและสอนเด็กๆให้ดูแลธรรมชาติเด็กๆฟังด้วยความตั้งใจเรียนรู้ที่จะมีเมตตาต่อทุกชีวิตพระสงฆ์ใช้ชีวิตด้วยความสงบและความตั้งใจเต็มเปี่ยมทุกการกระทำเป็นเหมือนคำสอนที่ส่งต่อบทเรียนชีวิตของเขาค่ำคืนหนึ่งหลังพิธีสวดมนต์พระสงฆ์นั่งเงียบอยู่กลางลานวัดมองไปยังศาลาที่เคยเห็นน้องชายวิ่งเล่นเขาพูดเบาๆกับตัวเองว่าทุกความเศร้าทุกความผิดพลาดทุกความสูญเสียคือบทเรียนชีวิตสิ่งสำคัญคือเราจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยและใช้ความรักนำทางหัวใจและในที่สุดเรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีก็สิ้นสุดลงด้วยความสงบพระสงฆ์ได้เรียนรู้แล้วว่าความจริงความสำนึกผิดความรักและการให้อภัยสามารถนำพาหัวใจมนุษย์ไปสู่ความสงบและความสุขที่แท้จริงน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเจ็บปวดกลายเป็นน้ำตาแห่งความสงบและความเมตตาพระสงฆ์ยืนขึ้นเดินรอบวัดมองไปยังที่ที่น้องชายเคยเล่นและรำลึกถึงบทเรียนชีวิตทั้งหมดด้วยรอยยิ้มเขารู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความลับหรืออดีตแต่ถูกกำหนดด้วยความรักการให้อภัยและการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญใต้แสงจันทร์เรื่องราวของพระสงฆ์และน้องชายสิ้นสุดลงด้วยบทเรียนล้ำค่าความรักและความทรงจำของน้องชายยังคงอยู่ในหัวใจพระสงฆ์เป็นแรงผลักดันให้เขาช่วยเหลือผู้อื่นและใช้ชีวิตอย่างสงบมีเมตตาและเต็มไปด้วยความเข้าใจต่อทุกชีวิตที่อยู่รอบตัวพระสงฆ์ยังคงใช้ชีวิตต่อไปด้วยความสงบและความตั้งใจทุกเช้าเขายังคงตักบาตรสวดมนต์และเดินรอบวัดอย่างใจสงบแต่ครั้งนี้ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งทุกคำสวดมนต์ทุกรอยยิ้มทุกการช่วยเหลือเด็กๆหรือชาวบ้านล้วนสะท้อนถึงบทเรียนชีวิตและความรักที่เขาเรียนรู้จากน้องชาย วันหนึ่งหลังจากช่วยเด็กๆทำความสะอาดศาลาและสอนเรื่องความเมตตาพระสงฆ์เดินไปยังสวนหลังวัดเห็นนกตัวเล็กๆกำลังกินอาหารใต้ต้นไม้สายลมพัดเบาๆใบไม้ไหวพระสงฆ์ยิ้มเบาๆใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความรักเขารู้แล้วว่าความสูญเสียความเศร้าหรือความผิดพลาดไม่ได้ทำให้ชีวิตจบลงแต่สามารถสอนให้เราเติบโตและมีหัวใจที่เข้มแข็ง ค่ำคืนหนึ่งพระสงฆ์นั่งเงียบใต้ต้นโพมองดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับน้ำค้างเย็นชุ่มใบไม้เขานึกถึงน้องชายอีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความสงบและความรักน้ำตาที่ไหลออกมาไม่ใช่ความเศร้าแต่เป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจและการปลดปล่อย พระสงฆ์พูดเบาๆกับตัวเองว่าทุกความเศร้าทุกความผิดพลาดทุกความสูญเสียคือบทเรียนชีวิตสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและใช้ความรักนำทางหัวใจวันเวลาผ่านไปพระสงฆ์กลายเป็นที่พึ่งพิงของผู้คนในหมู่บ้านทั้งคนที่มีทุกความสูญเสียหรือความผิดพลาดพวกเขามาหาเขาเพื่อเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและเรียนรู้จากความผิดพลาดพระสงฆ์ตอบทุกคำถามด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและความเข้าใจลึกซึ้ง สุดท้ายพระสงฆ์ได้พบกับความสงบแท้จริงน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเจ็บปวดกลายเป็นน้ำตาแห่งความสงบความรักและการให้อภัยเรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีจบลงด้วยความสงบน้ำตาความเศร้าและความสูญเสียทั้งหมดได้เปลี่ยนเป็นความเข้มแข็งความเมตตาและความสงบในหัวใจของพระสงฆ์อย่างแท้จริงพระสงฆ์ยืนขึ้นเดินรอบวัดมองไปยังศาลาที่น้องชายเคยเล่นและรำลึกถึงบทเรียนชีวิตทั้งหมดด้วยรอยยิ้มเขารู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความลับหรืออดีตแต่ถูกกำหนดด้วยความรักการให้อภัยและการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญ หลังจากความจริงถูกเปิดเผยพระสงฆ์รู้สึกเหมือนน้ำหนักบนใจถูกยกออกไปน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเศร้าและความผิดพลาดไหลออกมาอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบความรักและการปลดปล่อยเขานั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเหมือนน้องชายกำลังมองเขาจากที่ใดที่หนึ่ง สิบแปด ปีของความลับใต้จีวรไม่เคยสูญเปล่าเพราะมันสอนให้เขาเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริงทุกความทุกทุกความเศร้าทุกความผิดพลาดล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเติบโตและเข้มแข็งพระสงฆ์รู้แล้วว่าการเผชิญหน้ากับความจริงไม่ใช่การทำลายชีวิตแต่คือการปลดปล่อยหัวใจให้เป็นอิสระ วันต่อมาพระสงฆ์เดินไปตามสวนหลังวัดเห็นเด็กๆวิ่งเล่นและหัวเราะอยู่รอบๆพวกเขาไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแต่ได้รับแรงบันดาลใจจากความเมตตาและความรักที่พระสงฆ์มอบให้เด็กๆเรียนรู้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยบทเรียนและความผิดพลาดไม่ได้ทำให้ใครอับจนแต่สามารถสอนให้เติบโตและเป็นคนดีได้พระสงฆ์กลับไปนั่งใต้ต้นโพอีกครั้งใต้แสงจันทร์น้ำค้างเย็นชุ่มใบไม้เขาหลับตาและนึกถึงน้องชายอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความรักและความสงบไม่ใช่ความเศร้าพระองค์รำลึกถึงรอยยิ้มของเด็กคนนั้นความทรงจำไม่ทำให้เจ็บปวดแต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เขาสอนผู้คนเกี่ยวกับความเมตตาการให้อภัยและความรักที่ไม่มีวันสูญหาย ค่ำคืนที่เงียบสงัดพระสงฆ์พูดกับตัวเองเบาๆว่าทุกความเศร้าทุกความผิดพลาดทุกความสูญเสียคือบทเรียนชีวิตสิ่งสำคัญคือเราจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองใช้ความรักนำทางหัวใจและไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดทำให้เราอับจนวันเวลาผ่านไปพระสงฆ์กลายเป็นที่พึ่งพิงของผู้คนในหมู่บ้านผู้คนที่เคยทุกข์ทรมานหรือสูญเสียใครบางคนมาหาเขาเพื่อรับคำปรึกษาและเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเศร้าพระสงฆ์ตอบทุกคำถามด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและความเข้าใจลึกซึ้งเขาใช้ความรักและความทรงจำของน้องชายเป็นแรงผลักดันให้ช่วยเหลือผู้อื่น ในที่สุดพระสงฆ์พบกับความสงบแท้จริงน้ำตาที่เคยไหลด้วยความเจ็บปวดเปลี่ยนเป็นน้ำตาแห่งความรักความเข้าใจและการให้อภัยความลับใต้จีวร สิบแปด ปีไม่ได้ทำลายชีวิตเขาแต่สอนให้เขาเข้มแข็งเต็มไปด้วยเมตตาและเข้าใจคุณค่าของชีวิตอย่างลึกซึ้งพระสงฆ์ยืนขึ้นเดินรอบวัดมองไปยังศาลาที่น้องชายเคยเล่นเขาพูดเบาๆกับตัวเองว่าชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีตหรือความลับแต่ถูกกำหนดด้วยความรักการให้อภัยและความกล้าที่เผชิญหน้ากับความจริงใต้แสงจันทร์เรื่องราวใต้จีวร สิบแปด ปีสิ้นสุดลงด้วยบทเรียนล้ำค่าความรักและความทรงจำของน้องชายยังคงอยู่เป็นแรงผลักดันให้พระสงฆ์ช่วยเหลือผู้อื่นใช้ชีวิตอย่างสงบมีเมตตาและเต็มไปด้วยความเข้าใจต่อทุกชีวิตที่อยู่รอบตัวและในค่ำคืนเงียบสงัดนั้นพระสงฆ์นั่งหลับตารู้สึกถึงการปลดปล่อยครั้งสุดท้ายน้ำตาแห่งความเศร้ากลายเป็นน้ำตาแห่งความสงบและใจของเขาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุดเรื่องราวของความลับการสูญเสียความเศร้าและการให้อภัยจบลงอย่างสงบแต่บทเรียนและความรักยังคงอยู่ตลอดไปเหมือนน้องชายยังคงอยู่ในใจเขาเสมอ